สวัสดีค่ะ นักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยกับคุณครูเจตกุลณัฐจงดาอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราก็มาเจอกันเป็นวันที่ 5 หรือคลิปที่ 5 เป็นคลิปสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะคุณครูจะพาเรียนเรื่องความหมายของคำที่ประสมด้วยสระอูนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนเรื่องใหม่นะคะ ก็ ครูจะอยากทบทวนก่อนว่าสัปดาห์ที่แล้วหรือคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูสอนเรื่องอะไรไปเอ่ยจำได้ไหมคะ เรียนเรื่องคำที่ผสมด้วยสระอูใช่ไหมคะคำสระอู เป็นสระเสียงอะไรคะคุณครูถามหน่อย สระอูเป็นเสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงยาวนะคะ สระอู ตำแหน่งของสระอูจะอยู่ตรงไหนคะ จะอยู่ตรงด้านล่างพยัญชนะ แล้วก็สระอู จะมีรูปร่างคล้ายๆกับขอไข่ตัวเล็กๆที่อยู่ใต้พยัญชนะนั่นเองนะคะ ถ้าแปลว่าเจอขอไข่ที่อยู่บนบรรทัดเดียวกันกับพยัญชนะ แล้วนักเรียนจะบอกเป็นสระอูได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่าสระอูจะต้องอยู่ที่ไหนเสมอ อยู่ที่ด้านล่างพยัญชนะเสมอนะคะ ทีนี้การเขียนสระอู เขียนเริ่มจากอะไรเอ่ย เริ่มจากเขียนหัวก่อน ขอดหัวก่อนแล้วก็ลากลงมา ลากไปด้านขวาแล้วก็ขีดขึ้นด้านบนง่ายๆ เขียนเหมือนขอไข่เป๊ะเลย แต่แค่เขียนตัวเล็กๆอยู่ใต้บรรทัดเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เป็นยังไงบ้างเอ่ยได้ไปฝึกอ่านสะกดคำสระอูกันมาบ้างหรือยัง บางคนนะคุณครูเห็น ผู้ปกครองชอบถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูดูเลยการอ่านสะกดคำใช่ไหม ใครที่อ่านเก่งแล้วอย่าลืมไปฝึกอ่านสะกดคำแล้วอัดคลิปสั้นๆมาให้ครูดูด้วยนะ ว่าใครสะกดคำสระอูเก่งแล้ว ให้คุณครูทวนให้ไหมคะว่าการอ่านสะกดคำต้องสะกดยังไง เช่นปูต้องสะกดยังไงคะคำว่าปู เวลาครูบอกให้ นักเรียนทุกคนสะกดคำคำว่าปูค่ะ นักเรียนจะต้องสะกดว่าปออู ปู แบบนี้เป็นต้นนะคะ เช่นคำว่างูนะคะ จะสะกดคำว่ายังไง งอ อู งู ใช่ไหมคะ ทีนี้เราฝึกอ่านสะกดคำได้แล้ว เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาขึ้นเรื่องความหมายของคำนะคะ ว่าแต่ละคำมีความหมายว่าอย่างไรนั่นเอง ไปดูที่คำแรกค่ะ คำแรกนะคะ คือคำนี้ค่ะ นักเรียน ช่วยตอบคุณครูหน่อยนะคะ ว่าคำนี้พยัญชนะต้นคือตัวอะไร คือตัวดอเด็กเก่งมากค่ะ ดอเด็กออกเสียงว่าดอ ข้างล่างเราเรียนมาแล้วคือสระอูใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูอยากคำนี้อ่านว่าดู ออกเสียงตามคุณครูค่ะ อ่านว่าดู ดู ดู แต่ถ้าสะกดคำคำนี้เราจะต้องสะกดว่า ดอ อู ดู ถึงจะถูกนะคะ ให้สะกดว่า ดอ อู ดู เวลาคุณครูพูดบอกว่าให้อ่านออกเสียงคำ คำนี้ออกเสียงว่า ดู แต่ถ้าให้สะกดคำ ให้สะกดว่า ดอ อู ดู แบบนี้นะคะ ทีนี้คำว่าดู นักเรียนทุกคนรู้จักความหมายของคำว่าดูไหมเอ่ย ว่าดูแปลว่าอะไร เราชอบใช้กันบ่อยว่าดูอะไรคะ ดูทีวี ดูฟุตบอล ดูกีฬา ดู YouTube อย่างเงี้ยคำว่าดูแปลว่าอะไรเอ่ย มีใครรู้จักไหมคะ ดูคือการทำอะไร คือการใช้อะไรทำอะไรเอ่ย ค่ะสำหรับความหมายของคำว่าดูนะคะ ดูมีความหมายว่าการใช้สายตามองเพื่อให้เห็น ดูคือการใช้สายตาค่ะ ถ้าหลับตาเราจะดูไม่ได้ ดังนั้นการดูคือใช้สายตามองไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นภาพนี้นะคะ ภาพนี้คือเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังเอามือชี้ไปที่จอโทรทัศน์ค่ะ ตาเขาก็มองไปที่โทรทัศน์ด้วย ดังนั้นนะคะ เด็กคนนี้กำลังดูทีวีหรือดูโทรทัศน์นั่นเอง ในภาพในโทรทัศน์น่าจะเป็นกีฬาอะไรสักอย่าง ดังนั้นเด็กคนนี้ดูทีวี ถ้าสมมติคุณครูให้นักเรียนแต่งประโยค นักเรียนจะแต่งว่า ฉันดูทีวี น้องดูทีวี หรือดูโทรทัศน์ ดูอะไรดี ดูท้องฟ้า ดูนก ดูน้ำ ดูอะไรได้อีกคะ ดูพ่อทำงาน ดู YouTube ดูมิวสิกวิดีโอเพลงอย่างเงี้ยค่ะ คือการใช้สายตาดูนะคำว่าดูคือการใช้สายตาเพื่อให้เห็นสิ่งสิ่งนั้น ถ้าใช้สายตาแล้วไม่เห็นแปลว่าเราไม่ได้ดู คือแบบไหนใช้สายตาแล้วไม่เห็น คือเราหลับตาค่ะ หลับตาคือเราจะไม่เห็น เราจะไม่เห็นสิ่งต่างๆ ดังนั้นเราจะไม่เรียกว่าดู การดูการใช้สายตามองไปที่สิ่งสิ่งนั้น แล้วก็เห็นสิ่งสิ่งนั้น เราเรียกว่าดูนั่นเองค่ะ ต่อไปคำนี้ค่ะ นักเรียนตอบคุณครูดังๆว่าพยัญชนะต้นของคำนี้คือตัวอะไรคะ ปอปา เก่งมากค่ะ ปอปาออกเสียงว่า ปอ ปอ สระอูออกเสียงว่า อู อู วิธีสะกดคำให้สะกดว่า ปอ อู ปู ปออูปู นักเรียนรู้จักความหมายของคำว่าปูไหมคะ คุณครูรู้ว่าเด็กทุกคนชอบ จะรู้จักคำว่าปูและเคยเห็นบางคนชอบกินด้วยซ้ำค่ะ ปูถ้าคุณครูถามว่าความหมายนักเรียนคงจะตอบพร้อมกันว่ามันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ทีนี้มาดูกันว่าคำว่าปูมีกี่ความหมาย ค่ะสำหรับคำว่าปูนะคะ จะมีสองความหมาย ปูความหมายที่หนึ่งคืออะไรคะนี่คือรูปปู ปูคือสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีขาห้าคู่ ห้าคู่ก็คือหนึ่งกับสองเรียกคู่หนึ่งเห็นไหมคะ มันจะคนละฝั่ง ดังนั้นมีขาห้าคู่ เท่ากับมีขาอยู่10ขา ซึ่งคู่แรกของปูค่ะ คู่ขาคู่แรกของปู เราจะเรียกว่าก้ามปูนั่นเองเห็นไหมคะ เห็นในรูปไหมก้ามปูใหญ่ๆ บางคนบอกว่าอู้หนูชอบกินผมชอบกินก้ามปูนี่แหละค่ะ คือขาคู่แรกของมัน บางคนจะตอบว่าปูมี8ขาไม่ใช่ทั้งหมด ปูมีทั้งหมด10ขาหรือ5คู่ โดยคู่แรกเขาจะเรียกว่าก้ามปูนั่นเองนะคะ ดังนั้นปูความหมายที่1แปลว่าสัตว์ค่ะ ต่อไปดูภาพนี้ค่ะ ปูความหมายที่2คือการทำยังไงคะนี่ดูภาพเขาก็ คนนี้เขาน่าจะทำอะไรคะ ปูเสื่อใช่ไหมคะ คำว่าปูความหมายที่2หมายถึงการวางลาดลงไปกับพื้น หมายความว่ายังไงวางลาดลงไปกับพื้น ปูเสื่อใช่ไหมคะ เราก็หยิบเสื่อแล้วเราก็ปล่อยเสื่อให้มันลาดไปกับพื้น แล้วก็จะ เอาไว้นั่งใช่ไหมคะ ปูเสื่อปูอะไรคะ ปูที่นอนใช่ไหมคือเราวางสิ่งนั้นลงกับพื้นเนี่ยค่ะ หรือถ้าเราปูที่นอนก็แปลว่าเราวางผ้าปูที่นอนไว้บนเตียงนั่นเองค่ะ ปูอะไรได้อีก ปูพรมใช่ไหมคะ คือ ดังนั้นนักเรียนจะได้คำศัพท์ใหม่แล้วนะ ปูไม่ใช่ที่แปลสัตว์อย่างเดียวนะคะ แต่ปูเป็นการกระทำคือการวางลาดลงไปกับพื้น เช่นคำว่าปูเสื่อนั่นเองค่ะ ดังนั้นปูนะ ถ้าแต่งประโยคจะมีสองแบบ แบบที่หนึ่งปูเป็นสัตว์ อาจจะเป็นประธาน เช่น ปู กิน อาหาร ปูหนีบมือ ปูวิ่งเร็ว หรืออาจจะเป็น ฉันกินปู ฉันดูปู ฉันเห็นปู ปูความหมายนี้หมายถึงสัตว์นะคะ แต่ถ้าประโยคไหน ที่อาการการกระทำเป็นปู เช่น แม่ปูเสื่อ ฉันปูเสื่อ พ่อปู ที่นอน น้อง ปูเสื่อเห็นไหมคะ ความหมายต่างกันเลยนะแค่คำว่าปูคำเดียวคำหนึ่งปูแบบหนึ่งเป็นสัตว์ปูแบบหนึ่งคือการกระทำนะคะดังนั้นนักเรียนต้องฟังดีๆว่าคุณพ่อคุณแม่ใช้ให้ทำอะไรเช่นให้ไปปูเสื่อนักเรียนก็ต้องไปปูเสื่อนะไม่ใช่จะไปเข้าใจว่าปูแบบไหนปูเป็นสัตว์เป็นเสื่ออย่างนี้ไม่ใช่นะคะนักเรียนต้องแยกดีๆว่า ปูเป็นสัตว์หรือปูเป็นการกระทำนะ ดังนั้นความหมายมีสองความหมายนะคะจำไว้ให้ดีๆนะคำว่าปู ต่อไปคำนี้ค่ะคำนี้นักเรียนออกเสียงให้คุณครูฟังหน่อยเร็ว พยัญชนะต้นหอหีบค่ะหอหีบสระอู หออูหู หออูหู หู มีความหมายว่าอย่างไรคะ หวังว่าข้อนี้ทุกคนจะตอบถูกนะหูคือ อวัยวะหนึ่งนะคะที่มีหน้าที่ฟังเสียง หูมีหน้าที่ฟังเสียง ถ้าเราไม่มีหูหรือเราหูหนวกเราจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ อวัยวะที่มีหน้าที่ฟังเสียงนะหูถ้าแต่งประโยคครูก็จะแต่งว่าฉันมีหู น้องมีหู พ่อมีหูแม่มีหู หรือ ฉัน เจ็บหู ฉันอะไรดีคะ ฉันหู ไม่ดีฉัน ชอบ หูได้ไหมชอบหูคนได้ไหมไม่ได้ค่ะแต่อาจจะเป็นหูใช่แค่เป็นหูของคนอย่างเดียวไหมคะ หูไม่ใช่แค่ของคนอย่างเดียวนะแต่จะเป็นสัตว์มีหูไหมคะมีสัตว์ก็มีหูเหมือนกันสัตว์ก็เอาหูไว้ฟังเสียงเหมือนกันนะคะดังนั้นเป็นอวัยวะทั้งคนและสัตว์ได้เลยนะคำว่าหู ต่อไปคำนี้ค่ะงออูงู งออูงู งูมีความหมายว่าอย่างไรเอ่ย งูคือชื่อสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งค่ะ สัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง เราจะชอบเห็นงูมันเลื้อยใช่ไหมคะงูมันไม่มีขานะคะงูมันจะเลื้อยไปมาดังนั้นมันก็ เลยเป็นสัตว์เลื้อยคลานงูนะคะมีทั้งที่เป็นมีพิษและไม่มีพิษนะคะ งูบางชนิดมีพิษอันตรายร้ายแรงมากกัดคนคนสามารถตายได้ หรืองูบางชนิดอาจจะไม่มีพิษกัดเราไม่ตายแต่งูตัวนั้นอาจจะตัวใหญ่มันอาจจะรัดตัวเราได้โดยเฉพาะเราเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมคะเวลาเห็นงูอย่าเข้าใกล้งูเป็นอันขาดนะคะเพราะว่างูเป็นสัตว์อันตรายนะคะถ้าเป็นงูที่มีพิษเราอาจโดน งูกัดได้และเราอาจจะ เสียชีวิตได้นะ ถ้างูมีพิษเยอะ แต่ถ้างูที่ไม่มีพิษ แต่ถ้ามันตัวใหญ่นะคะ มันก็จะรัดเรา หลายคนคงจะเคยเห็นคลิปงูรัดคนหรืองูกำลังจะกินคนแบบนั้นได้นะ ยิ่งเราเป็นเด็กนะคะ เราเป็นน้องๆป.1 เนี่ย เราตัวน้อยๆอยู่ เห็นงูปุ๊บเราต้องทำยังไงทันทีเลย วิ่งหนีเลย ไม่ใช่คุณครูเจษบอกว่า งูไม่มีพิษแล้วไปเล่นกับงูอย่างเงี้ยได้ไหมคะ ไม่ได้นะ ดังนั้นงูมันก็เป็นสัตว์นะคะ มันจะไม่รู้จักอะไรนะ ถ้ามันเห็นเรามันจะคิดว่าเราเป็นศัตรู ดังนั้นเราอย่าอยู่ใกล้มันนะคะสำหรับงูนะ ถ้าแต่งประโยคคำว่างูจะแต่งประโยคว่ายังไง ฉันดูงู ฉันกลัวงู ฉันเห็นงู งูกัดคน งูกินไก่ได้ไหม แต่งได้หมดเลยค่ะ งู ความหมายของว่างูนักเรียนคงจะเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะไปคำต่อไปเลยนะ คำต่อไปค่ะ ตัวนี้พยัญชนะต้นคือรอเรือ รอเรือสระอู รออูรู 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 รูอะไรบ้าง นั่นเคยได้ยินรูอะไรคะ รูปู รูหู รูจมูก รูอะไรอีกคะ รูตามท้องนาใช่ไหมคะ รูปู รูงู เห็นไหมคะ และคำว่ารูมันแปลว่าอะไรเอ่ย รูแปลความหมายอีกความหมายนึงคือแปลว่าช่องค่ะ การที่มีรูก็แปลว่ามีช่องเข้าไป ถ้าเป็นรูปูก็คือปูมันขุดขึ้นเพื่อให้ตัวเองลอดเข้าไปในช่องที่ตัวเองสร้าง สัตว์ชนิดไหนบ้างคะที่มีรู มีปู ปูอยู่ในรู งูได้ไหมคะ หนูมีรูไหมคะ รูหนู มีได้เหมือนกัน ดังนั้นรูแปลว่าช่องค่ะ จะเป็นรูกลมๆเล็กๆ หรือจะใหญ่ๆ ก็ขึ้นอยู่กับสัตว์ชนิดนั้นๆนะคะ รูถ้าจะแต่งประโยคคำว่ารูครูจะแต่งว่า ฉันเห็นรูปู น้องเห็นรูปู ฉันเห็นรูหนูแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือเรียกว่าการแต่งประโยคนั่นเองค่ะ ไปคำต่อไปค่ะ คือชอช้าง ชอช้างออกเสียงว่าชอ ชอ ชออูชู ชออูชู ชู นักเรียนอาจจะเคยได้ยินชูมือ ชูป้าย ชูแขน คำว่าชูแปลว่าอะไรเอ่ย นักเรียนรู้จักความหมายไหมคะ มาดูความหมายของคำว่าชูค่ะ ชูหมายถึงยกขึ้นสูงกว่าระดับเดิม เช่น ภาพนี้นักเรียนจะเห็นเด็ก เขาชูแขนขึ้นสูงๆ แล้วก็สองนิ้วขึ้นมา อันนี้ชูแขนใช่ไหมคะ แล้วก็ชูสองนิ้วก็คือยกนิ้วขึ้นมาสูงกว่าระดับเดิม หรือชูป้ายที่เขาถือป้ายค่ะเขาชูป้ายขึ้นสูงๆ ก็คือเป็นการยกขึ้นสูงกว่าระดับเดิม เช่นมือครูอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ ถ้าครูยกขึ้นก็คือ ยกมือหรือชูมือขึ้นมาให้เห็นนั่นเองนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะถอถุงสระอู ถอถุงสระอู วิธีอ่านสะกดคำเราต้องอ่านว่าไงคะ ถออูถู ถออูถู ถูนักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าถูอะไรคะ ถูบ้าน ถูแขน ถูขา ถูอะไรอีก ถูหน้า ถูหลัง การถูคือการทำยังไงนะคะ การถูหมายถึงเช็ดโดยใช้สิ่งหนึ่ง ไถไปมาให้สะอาด การเช็ดนะคะ เช็ดแน่นอนแปลว่าการทำให้สะอาดค่ะ เช็ดโดยใช้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นถูบ้านจะใช้ไม้กวาดหรือไม้ขออภัยค่ะ ใช้ไม้ถูในการถูพื้นใช่ไหมคะ ถูบ้านถูพื้นก็คือการใช้ไม้ถูถูไปถูไปไถไปไถมา แล้วมันก็จะสะอาด ดังนั้นเรียกว่าถูบ้าน บางคนถูแขนอาบน้ำถูแขนถูขาก็คือใช้มือเราเนี่ยค่ะถูไปถูมาที่แขนแขนเราก็จะสะอาด มือเราก็จะสะอาด หรือถูหน้านักเรียนอาจจะใช้มือหรืออาจจะใช้ที่ เขาเรียกไงคะเป็นเหมือนเครื่องล้างหน้าถูถูหน้าให้สะอาดนั่นเองนะคะ ถู ที่เห็นชัดเจนเลยคือถูพื้นนี่แหละค่ะ การใช้ไม้ถูไถไปไถมา พื้นก็จะสะอาดนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะคำนี้คอควาย คออูคู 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 พอนักเรียนได้ยินคำว่าคออูคูปุ๊บ นักเรียนคิดว่าคำว่าครูหมายถึงอะไรคะ ถ้านักเรียนคิดว่าครูนี้หมายถึงคนที่สอนเรา คุณครูบอกเลยว่าผิดนะคะ คออูคูไม่ได้แปลว่าคุณครูนะ ครูจะหมายถึง ครูคำนี้จะเป็นเหมือนถึงคูน้ำแต่ถ้าคนที่สอนหรือครูกำลังสอนก็จะเป็นคอควาย รอเรือสระอู นี่ เหมือนกันไหมคะคำแรกคออูคู เป็นคูน้ำแต่ถ้าคอรออูครู คุณครูแบบนี้จะต้องมีรอเรืออยู่ด้วยนะคะ คุณครู ฟังการออกเสียงดีๆนะ คุณครูจะมีการ ดัดลิ้นดัดเสียงนะ ครูกับคู คออูคูกับคอรออูครู สองความหมายนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนคออูคูนะคะ คูหมายถึงอะไร คูหมายถึงร่องน้ำที่ขุดขึ้นมาเพื่อระบายน้ำ ร่องน้ำที่ขุดขึ้นมาเพื่อระบายน้ำ หรือเก็บน้ำไว้ใช้ เช่นภาพนี้คุณครูยกตัวอย่างมาเหมือนจะเป็นคูน้ำ เราจะชอบได้ยินเพลงที่เขาร้องว่าเป็ดอาบน้ำในคูใช่ไหมคะ ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา คูก็คล้ายๆกับเหมือนคลองค่ะ เป็นที่ที่เขาขุดขึ้นมา เพื่อให้มีน้ำไว้ระบายน้ำ เวลาน้ำเยอะก็ระบายน้ำออก แต่ถ้าน้ำน้อยเราก็จะเก็บไว้ใช้ ภาพนี้คือคูน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะ ฟอฟันสระอู ฟออูฟู ฟออูฟู คำว่าฟูนักเรียนเคยได้ยินอะไรบ้างคะ ฟู อะไรฟูบ้าง ผมฟู หัวฟู ขนมถ้วยฟู บางคนอาจจะเคยได้ยินขนมถ้วยฟูนะคะ หรือไข่เจียวที่มันฟูฟู ฟูมันแปลว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้กัน คำว่าฟูหมายถึงการพองตัวขึ้น เช่นผมใช่ไหมคะ ถ้าผมปกติคืออยู่แบบนี้ ถ้าผมฟูคือการพองขึ้นมา เช่นในภาพนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยเขาถือหวีเหมือนเขาไม่ได้หวีผมเลย ดังนั้นผมเขาฟูมากยุ่งเหยิงไปหมดเลย เขาเรียกว่าคนหัวฟูแบบนี้ การฟูคือการพองขึ้นหรือขยายตัวนูนขึ้น เช่นขนมบางคนเคยกินขนมถ้วยฟูก็คือขนมที่นึ่งสุกแล้ว มันฟูสูงขึ้นมาจากถ้วยนั่นเองค่ะ หรือไข่เจียวใช่ไหมคะ ถ้าเราทอดไข่เจียวปกติมันก็จะแบนๆ แต่ถ้าเราทอดในน้ำมันร้อนๆ บีบมะนาวใส่นิดนึง ไข่เจียวก็จะฟูใหญ่เป็นแผ่นใหญ่ ๆ แบบนี้นั่นเองค่ะ ดังนั้นคำว่าฟูหมายถึงการพองขึ้น หรือขยายตัวนูนขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ เรื่องความหมายของคำที่ผสมด้วยสระอู ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ง่ายมากเลย ดังนั้นนะคะ เรียนจบแล้วให้นักเรียนนะคะทำใบงาน ความหมายของคำที่ผสมสระอูนะคะ ในเรื่องภูผา คำสั่งก็คือให้นักเรียนเขียนคำจากภาพ คำละ2ครั้ง คุณครูย้ำนะคะคำว่า2ครั้ง เช่นคำแรกคำว่าปูที่เป็นสัตว์ใช่ไหมคะ เวลานักเรียนเขียนตอบ นักเรียนต้องเขียนคำว่าปู2ครั้งนะ เขียนเต็มบรรทัดสวยๆ แต่คุณครูอาจจะเขียนไม่สวยหน่อยนะ เพราะว่าคุณครูใช้เมาส์ในการเขียนนะคะ คุณครูอาจจะไม่ถนัด แต่นักเรียนอ่ะมี ดินสอนะคะ เขียนให้สวยๆนะ แบบนี้ถึงจะถูกต้องนะคะ ให้คัดภาพละ2คำนะคะ อันนี้คือใบงานของวันนี้นะ ไปฝึกทำเยอะๆนะคะ ส่วน3แผ่นนี้เป็นการบ้านเสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นการคัดคำ ตามรอยปะแล้วก็ฝึกเขียนเองนะคะ เป็นคำที่ประสมด้วยสระอูนะ มีอยู่3หน้า มีสระอู มีกออูกูขออูคูคออูคูจออูจูชออูชู คือเยอะมากมายเลย แล้วก็ มี2พยางค์ด้วย เช่น รูงู ชูขา รูปู หูตา หาดู ถูหู ถูขา ปูนา แล้วก็ภูผา เห็นไหมคะ คำเหล่านี้ทั้งหมดส่วนใหญ่เป็นคำที่ผสมด้วยสระอูนะ ดังนั้นนักเรียนเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมฝึกอ่านสะกดคำนะคะ นักเรียนจะได้เก่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนตามคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะ ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ว่าคุณครูจะสอนเรื่องอะไร วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย